โอ้ย เพราะเครื่องนี้นี่เองนะครับ ที่จะทำให้เรานั้นสบายเนื้อสบายตัว ไม่ต้องใช้แรงงานอะไรมากมายนะฮะ อันนี้มันก็คือเครื่องหยอดข้าวนะฮะ <laughs> เอาเลยครับผม จากที่มีไร่นาอยู่ประมาณสามบิ้ง สี่บิ้งนะครับ บิ้งโน้นนะครับผม แล้วก็บิ้งโน้นนะครับ ไกลๆ นู้นนะครับ แล้วก็ถัดมาแล้วก็บิ้งนี้นะครับ แต่บิ้งนั้นจะทำอะไรแม่ ข้าวเหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าหากใช้เครื่องนี้นะครับ ภายในครึ่งวันเนี่ยใช้เนี่ย โอ้โห แวบเดียว ไวเหลือเกิน เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็น ใครคิดเนี่ยสุดยอดมากเลยนะครับ ขอชื่นชมนะครับ สุดยอดนะครับ โอ้โห จากที่ใช้แล้วนะ ประหยัดเวลามากๆ เลยนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ใส่ปุ๋ยนะครับ ส่วนนี้นี่ครับก็เราก็ใช้ใส่ข้าวนะครับผม ใส่ข้าวนะครับ โอ้ย แล้วตรงนี้นะครับเป็นกลไกที่ดูแล้วมันก็ง่ายๆ นะครับผม แต่ว่ามันก็สามารถที่จะทำงานได้รวดเร็วนะครับผม ขอปรบมือให้กับคนคิดค้นหน่อยครับผม โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับ โอ้ย เอาเป็นว่านะครับ คือจากที่ใช้นะครับผม เอาเป็นว่าผมรีวิวเลยด้วยกันนะครับ ถ้าใครชาวไร่ชาวนานะครับ ใครที่อยากได้นะครับ ก็ไปหาซื้อมาได้นะครับ เวลาหยอดข้าวเนี่ยมันจะประหยัดเวลาเรา เมื่อก่อนนี่เราหยอดข้าวทีนึงเราต้องมาใช้เสียมใช้จอบนะครับ ในการขุด แล้วก็ใช้คนหยอดนะครับ หยอดด้วยทั้งสามคน คนหนึ่งขุด คนหนึ่งหยอด อีกคนหนึ่งถมนะครับผม ถ้าไร่นาประมาณสัก 1 ไร่เนี่ย ผมน่าจะใช้ประมาณสัก 1 วันนะครับ แต่นี่คือประหยัดเวลาไปเยอะนะครับผม เอาเป็นว่าประมาณกี่
นี่ก็ไร่กว่าจะถึง 2 ไร่แล้วเนี่ยนะ ครึ่งวันเนี่ย
คือประหยัดเวลาเอาง่ายๆ คือบริเวณนี้นะ เนี่ยนะ เอาง่ายๆ เลยถ้าหากว่าทำอยู่สามคนนะครับผม ก็ใช้เวลาน่าจะครึ่งวันนะครับ เสร็จครึ่งวันนะ แต่อันนี้ทำ โอ้โห นู่นเลย คือจะให้ดู ไอ้เพราะเครื่องนี้นะ พื้นที่ อึ๊บ นู่น บิ้งนี้ บิ้งนั้น บิ้งนู่น แล้วก็บิ้งใหญ่ๆ นะครับ ยาวๆ เลยตรงนั้นน่ะ คือทำแค่ครึ่งวัน เสร็จนะครับ เอาตั้งแต่ประมาณกี่โมงอะประมาณช่วงประมาณบ่าย 2ยัน ตอนนี้กี่โมงแล้ว บ่าย 2ยัน5 โมงครึ่งเสร็จนะครับ คือ
แต่อีกสามสี่วิ่งนะ
เออ แล้วทำนี่คือไม่ได้ทำอะไรแบบว่า ยังไงอะทำไปเล่นไปนะครับ พักไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ได้นี่เลย ไม่รีบร้อนอะไรนะครับ คิดดูดิ นี่อีก อันนี้ยังนะครับ เดี๋ยวค่อยนะครับ ตรงนู้นอีกนะครับ ถ้าหากทำเต็มวันเนี่ย วันหนึ่งนี่ผมว่าเสร็จแน่นอนนะครับ เพราะใช้เครื่องนี้